คืออาการมันดีขึ้นอาการเจ็บน่ะไม่มีอีกเลย ไม่ว่าเรื่องของอาการปวด หรือเจ็บในข้อในเข่า
พอดีขึ้นแล้วก็เลยไม่ไปตามใบหมอนัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้ยปวดทรมาน ต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ แล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาลงพื้นที่นะคะมาสัมภาษณ์นะคะ คุณแม่ติ๋วนะคะที่ก่อนหน้านี้เคยมีอาการนะคะ ข้อเสื่อมแล้วก็ปวดเข่าจนต้องใช้ตัวช่วยก็คือใช้ walker เป็นตัวช่วยเดินนะคะ
ค่ะ ชื่อพานีถนัดช่างค่ะ
ค่ะ
อดีตเป็นครู ตอนนี้ก็เป็นข้าราชการบำนาญ
อ๋อ
อ๋อ อาการที่มันเกิดขึ้นก็คือพอเดินแล้วมันก็จะมีเสียงดังที่หัวเข่ารู้สึกเลย แล้วก็มันก็ดัง
ค่ะ
กรอบแกรบ
ค่ะ
ดังตลอดตลอดเลย
อ๋อเวลาเดินนี่คือดังตลอดเลยค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็เจ็บ
จ้ะ
เจ็บ เจ็บ
ปวดด้วยเนาะ
ค่ะ
เห็นบอก
มันรู้สึกว่าเจ็บแล้วก็ปวด
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก้าวขึ้นนั่งลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เลย
อืมลำบากเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
เป็นอยู่นานไหมคะแม่เป็นอยู่นานไหม
นานนะ
อืมค่ะ
สัก เอาระยะที่ว่าทนได้จริงๆก็คือ 4-5 เดือน
ค่ะ
ไม่หาหมอด้วย
อ๋อ
กลัวกลัว
ทำไมถึงไม่ไปหาหมอคะ
กลัวกลัวมาก
ก็
กลัวหมอผ่า
อ๋อ ก็อ๋อ
กลัวเจาะหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วน่ากลัว
อ๋อค่ะค่ะค่ะเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ยังไงคะได้รู้จักดีบูนยังไงคะ
พอดีลูกชายเอามาแนะนำให้แล้วก็ว่าเนี่ย
ค่ะค่ะ
แม่กินลองกินตัวนี้ดูเผื่อจะอาการดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะทีนี้ ดีบูนที่คุณแม่ทานนี่เป็นแบบไหน
เป็นตัวเนี้ยค่ะ เป็นผงเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นดีบูนผง
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะอะฮะแล้วก็ทานอยู่ตอนที่เริ่มต้นทานค่ะแม่ เป็นยังไงบ้าง
ทาน อยู่3 วัน
3วัน
จ้ะ
ค่ะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
อากา รที่มันดังอ่ะ
จ้ะ
มันก็แบบหายไป
อ๋อเสียงดังหายเลยเหรอคะ
เสียงดังเนี่ยหายเลย3 วันประมาณ3
อ๋อค่ะ
ซองแล้วอะนะ
โอ้ค่ะค่ะ
เสียงดังเนี่ยหายไป
ค่ะ
กว่าจะรู้สึกว่ามันหายเจ็บแล้วสามารถจะเดินได้จริงจังเลยคือผ่านไปแล้ว2
ค่ะ
กล่อง
2กล่องนี่คือ10 ซอง
10 วัน 10 วันค่ะ
10 วันยังใช้ walker อยู่ไหมคะ
ไม่ใช้แล้วค่ะ มันจะมีใช้ก่อนที่จะกินตัวเนี้ย
อืม จ้ะจ้ะ
ตอนนั้นน่ะใช้พอเดินแบบเดินแล้วมันจะทรุด
ค่ะค่ะ
เดินแล้วมันเดินไม่ไหว
อืม ค่ะค่ะ
ก็ใช้ walker อยู่พักหนึ่ง
ค่ะ โอ
จน้ลูกชายบอกแนะนำว่าแม่ลองกินตัวนี้ดู
ค่ะค่ะ
จ้ะ
อืมดีใจไหมคะแม่ที่อาการ <chuckles>
ดี ใจดีมากเลย
อาการดีขึ้นเนาะ
คือดีใจที่เราไม่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ
หาหมอ
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่ต้องพบแพทย์ที่จะต้อง
ค่ะ
ลำบากไปซะทุกอย่างเลย
ค่ะค่ะอืม
และสิ่งที่กลัวคือผ่าตัด
ค่ะแล้วหลังจากนั้นมีการทาน
ก็ทานไป
บำรุงมาอีกต่อเนื่องไหมคะคุณแม่
ทานค่ะทานยังทานอยู่
จ้ะ ค่ะค่ะ
ก็ยังทานอยู่เรื่อยๆบางทีก็วันเว้นวัน
อือฮึ
คือเราให้มันต่อเนื่องกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะ
อ๋ ค่ะ
มันก็ดีขึ้นทุกวันนี้ไม่เจ็บ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่เจ็บคือเราสามารถเดินได้สะดวก
เดินได้สะดวกค่ะ
เมื่อก่อนนี้จะเดินไปตลาดเนี่ยก็ไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เวลานั่งเวลาอะไรนานๆอย่างนี้นี่เป็นยังไงคะแม่ตอนนี้ดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นนั่งได้ค่ะนั่งได้นั่งได้
อืมค่ะค่ะเนาะ
นั่งได้ดีขึ้น
โอ้โหค่ะก็ถือว่านะคะดีบูนเนาะ
ค่ะ
คุณแม่ทานแล้วก็ที่สำคัญก็คือปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ <laughs> ทีนี้ดีบูนของเรามันมี2แบบนะคะตอนนี้คุณแม่ได้ทานตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อมีค่ะตัวที่เป็นเม็ดค่ะ
ของเราจะมีในส่วนของตัวเม็ดด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะเราให้ฟังนิดนึง
ตัวนี้ก็แบบก็ทานตอนเช้าเหมือนกัน
อ๋อถือว่านะคะในส่วนของดีบูนเม็ดก็คือช่วยเสริมเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อีกนะคะโอเคใน1กล่องนะคะจะมี
5 ซอง
5ซองนะคะ5ซองแบบนี้เลยเนาะ
จ้ะ
ในนี้จะมีสารสกัด7ชนิดเข้มข้นเลยเนาะค่ะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวหนูยกขึ้นให้คุณแม่คนเลยเนี่ยนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะเวลาชงน้ำก็ประมาณครึ่งแก้วแบบนี้เลยนะคะ1ซองนะคะชงทั้งหมดเลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ให้คุณแม่ทานเลยค่ะทานแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตัวรสชาติเป็นยังไงนะคะทานง่ายไหมคะคุณแม่
ทานง่ายมาก
โอเครสชาติเป็นไงคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
รสชาติ นุ่มๆอ่อนๆค่ะ
ค่ะ
ดิฉันก็อยากจะแนะนำว่า เมื่อเราเกิดอาการเจ็บ ปวด ที่หัวเข่าหรือมีเสียงดังกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรามีโอกาสได้ทานดีบูนเนี่ยนะอยากให้ทุกท่านมั่นใจเลยว่า